จากความเดิมในตอนที่แล้ว หลวงปู่อ่ำอธิบายว่าพบรูปไทยรูป ซึ่งมีผู้นำออกมาจากถ้ำภูเขาบันไดอิฐเพชรบุรีไม่ว่าจะเป็นรูปของเดือนเด่นฟ้าอธิราชขุนหญิงศรีสายทองงาม ขุนหญิงเขื่อมสุนาขัลตู ซึ่งทั้งหมดนี้น่าจะทำตั้งแต่สมัยเดือนเด่นฟ้าอธิราชเจ้าพศสามร้อยสี่ถึงสามร้อยสามสิบหก มีการลงรักลงทองผงและคราบดินของอยู่ในถ้ำอาบแดดลมฝน สมัยก่อนเป็นป่าไม่มีคนนอกเข้าไปแผ้วผ่าน รูปทั้งหลายจึงอยู่ได้คงทนเป็นเวลานานแสนนาน อีกทั้งในสมัยก่อนนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วนำเข้าไปเก็บไว้ในที่นั้นๆทุกคนทราบดีว่าเป็นของหลวงตั้งไว้เป็นที่เคารพบูชาจึงไม่มีใครเข้าไปทำอันตรายและได้กระทำไว้จำนวนมากจึงเหลือเศษ มาให้ได้พบเห็นแต่ถึงกระนั้นก็ตามก็มีแตกหักเสียหายไปเป็นจำนวนมากที่กล่าวนำมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้ำภูเขาบันไดอิฐ มีความสำคัญอย่างไรเพราะเหตุใดจึงนำรูปของท่านทั้งหลายมาเก็บไว้ยังณสถานที่แห่งนี้ เราไปหาคำตอบในกระเบื้องจารกัน เดือนเด่นฟ้าต้อนรับเขื่อมสุนาขัลตูห่มตัวนางด้วยผ้าห่มไหม หลวงปู่อ่ำท่านอธิบายว่าเป็นธรรมเนียมในการนั้น เมื่อพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ตอบรับเขื่อมสุนาขัลตู จึงห่มผ้าให้ และรับนางในฐานันดรศักดิ์เมีย เขื่อมขอรับผิดทุกอย่าง เดือนว่าเรานี้ไม่ได้รบกันคนไม่ตายไม่ผิดอะไรเลยเชิญพักตามใจ เดือนเด่นฟ้าเขื่อมสุนาคลตูไปถ้ำเห็นเดือนเห็นตะวัน หลวงปู่อ่ำอธิบายว่าณภูเขาบันไดอิฐ มีถ้ำที่ชื่อว่าเห็นเดือนเห็นตะวันดังนั้นที่จารึกไว้ในกระเบื้องจาร บอกสั้นๆเพียงว่าไปถ้ำเห็นเดือนเห็นตะวันซึ่งก็คือณที่ภูเขาบันไดอิฐนี้นี่เอง เมื่อ สองพัน ปีก่อนเรียกว่าถ้ำเห็นเดือนเห็นตะวัน แต่ในปัจจุบันนี้เรียกว่าถ้ำพระจันทร์ถ้ำอาทิตย์ภายในถ้ำมีช่องทะลุลมเล็กเมื่อมองขึ้นไปเห็นวงกลมขาวคล้ายพระจันทร์เพ็ญ อีกถ้ำหนึ่งมีช่องทะลุใหญ่แสงแดดเข้าได้จึงดูคล้ายพระอาทิตย์ส่องแสง เดือนเด่นฟ้าเขื่อมสุนาคลตูช่วยสร้างพระพุทธรูปปางรับมัทุปยาตแต่นางสุชาดาให้กำลังเพื่อแจ้งตรัสรู้เดือนเด่นฟ้าอยู่พลิบพลีเหืองพ่ายเขื่อมมาตั้งสู้ เมื่อเขื่อมหมดอาหารต้องยอมแพ้ขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีพุทธกาลสามร้อยแปดปีฉลูเมื่อยอมมอบลูกศึกพร้อมคืนเมืองสุวรรณภูมิยอมเป็นเมียเดือนว่าใครใคร่กลับจงกลับใครใคร่อยู่จงอยู่เมืองทองและเมืองชวกะเป็นเมืองผัวเมียทุกสุขร่วมกัน เดือนเขื่อมอยู่ถ้ำทำร่างขุนเดือนคู่เขื่อมให้เรียกคนศึกของเขื่อมทำอุโบสถคู่เจดีย์กลางหาหินสร้างพระพุทธเจ้าโปรดรูปนันทา จากเนื้อความที่กล่าวว่าเดือนเขื่อมอยู่ถ้ำทำร่างขุนเดือนคู่เขื่อม ตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก เป็นการเฉลยให้คนไทยได้รับรู้ว่าเมื่อเวลา สองพันสองร้อยหกสิบ กว่าปีที่ผ่านมาพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าและเขื่อม สุนาคัลตูเคยเสด็จมายังณสถานที่แห่งนี้ หลวงปู่อ่ำกล่าวว่าพระพุทธรูปรับมัทุปายาตและโปรดรูปนันทานั้นเมื่อหลวงปู่อ่ำไปตรวจดูยังสถานที่ ไม่สามารถระบุได้ว่าองค์ไหน ทั้งนี้เพราะพระพุทธรูปถูกซ่อมถูกลักถูกขนไปมาก จึงไม่หลงเหลือให้เห็นและจากคำจารึกที่กล่าวว่าทำอุโบสถคู่เจดีย์กลางหลวงปู่อ่ำอธิบายว่าน่าจะหมายถึงที่เขาบันไดอิฐพระอุโบสถคู่นั้นหมายถึงอุโบสถเมียหลวงเมียน้อย ซึ่งก็หมายถึงขุนหญิงศรีสายทองงามกับเขื่อมสุนาคลตูนั่นเองและที่อาศัยสร้างพระเจดีย์ไว้ตรงกลางนั้นคงหมายถึงตกลงกันได้ด้วยดีเพราะนับถือ พระพุทธศาสนาเหมือนกันจึงสร้างพระพุทธรูปปางโปรดพระรูปนันทาเถรีเท่ากับว่าพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าโปรดเขื่อมสุนาคลตูให้พ้นทุกข์ในการแพ้ศึกสงคราม หลวงปู่อ่ำได้ให้ความรู้ ถึงรูปแบบการสร้างพระพุทธรูปในยุคสมัยของพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าคือเมื่อพ.ศ. สามร้อยแปด ลักษณะพระพุทธรูปหินจีวรกลีบส่วนต่างๆสั้นมีประภามณฑลด้านหลังเป็นรูปธรรมจักรด้านหน้าชั้นนอกเป็นรูปฟ่อนข้าวเรียงด้านในเป็นรูปกลีบบัวบานหมายความว่าเมืองข้าวน้ำรูปฟ่อนข้าวเหมือนลายธรรมจักรคูบัว และเมื่อเราได้รับชมคลิปแล้วก็ควรจะได้ความรู้ทางพระพุทธศาสนาประกอบไปด้วย หลายๆท่านอาจฟังความในกระเบื้องจารแล้วผ่านเลยไป แต่หลวงปู่อ่ำท่านมองได้ลึกซึ้งมากยิ่งกว่านั้น ท่านมองเห็นถึงปริศนาธรรม ที่พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าโปรดให้สร้างพระพุทธรูปปางโปรดพระรูปนันทาเถรี หลวงปู่อ่ำอธิบายว่า จากรูปภาพที่ถ่ายมาพระรูปนันทาเถรีพระรูปนั้นมีครึ่งองค์ ทำปางตัดกิเลสคือพระพุทธเจ้าทรงพานันทะคู่ออกในวันแต่งงานพระนางจึงเป็นม่ายทั้งนางยังเป็นสาวบริสุทธิ์ท่านมณขอมออกแบบถึงมีก็เหมือนไม่มีจึงตัดผมแขนทั้งสองข้าง หน้าอกทำพอเห็นเหมือนไม่มีตัดท่อนล่างหมดเป็นเพียงเปรียบเทียบเท่านั้น พระนันทะและพระนางรูปนันทะเมื่ออภิเษกพระนันทะอายุสามสิบแปดพระนางรูปนันทะก็คงสามสิบกว่า การราชาภิเษกและอุปภิเษกเป็นพระราชาและพระราชินีแห่งกบิลพัส ครั้นพระพุทธเจ้าทรงพาพระนันทะออกบวชแล้วพระนางก็ยังเป็นพระราชินีอยู่ในราชสมบัติเมื่อสลัดออกจึงตัดพระอิสริยยศ อิสริยศักดิ์หมดมณขอมพิษณุช่างบรมครูสมัยนั้นจึงออกแบบเช่นนั้นคือตัดทุกชนิดในพระองค์เองซึ่งถือว่าเป็นพระขัตติยานี ปริศนาธรรมที่พระเจ้าเด่นเด่นฟ้าแฝงไว้ในการสร้างพระพุทธรูปปางโปรดพระรูปนันทาเถรีนั้นแท้จริงแล้วหมายถึงสิ่งใดกันแน่ เดือนเด่นฟ้าชวนสีสายทองทำอุโบสถยอดเขานิมนต์ธรรมสุนันทะพร้อมภิกขุกำหนดนิมิตสีมาขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าพุทธกาลสามร้อยเก้า เดือนเด่นฟ้าสู่เมืองพลิบพลีเหืองพ่ายเขื่อมขันเมื่อเขื่อมยอมแพ้ขุนออกชนะจับเขื่อมขลตูได้เมื่อเขื่อมมาน้อมเท้าค้อมหัวขอเข้าอยู่ในเมืองมีข้ารับใช้ เทียบถึงเมียหามีเข้าสู่ห้องสลานไม่ กระเบื้องจานแผ่นนี้อธิบายให้เราเข้าใจได้เลยว่าพระเจ้าเดือนเด่นฟ้ารับนางเขื่อมสุนาคลตูขึ้นเป็นเมียเฉพาะในนามเท่านั้นทั้งนี้เพื่อให้สงครามสงบ และเกิดความร่มเย็นระหว่างเมืองทั้งสอง เดือนเด่นฟ้าตั้งเขื่อมขันละตูเป็นแม่อยู่หัวเมืองชวกะมะละกะเดือนสิบสองค่ำพุทธกาลสามร้อยเก้า เดือนเด่นฟ้าสีสายทองไทยสวงฟ้าเขื่อมสุนาคารตู ร่วมถวายผ้ากฐินวัดศรีมหาธาตุวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสองปีสามร้อยสิบเอ็ด ยานจรณะตัดอันตละวาสกะครองเข้าตอนกลางคืนสงฆ์ภิกขุจำพรรษาวัดศรีมหาธาตุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อนุโมทนาต่อยานจรณะ หลวงปู่อ่ำอธิบายว่ากระเบื้องจานแผ่นนี้ท่านพระยานจรณะคงจะจารึกเอง ท่านจึงเล่าเรื่องไว้ จะเห็นว่าได้สืบกฐินัตถาระกิจพิธีตลอด ตั้งแต่พิธีทอดกะตัดเย็บย้อมกลานและอนุโมทนานั้นถูกต้องตามวินัยกรรมซึ่งเป็นพระพุทธบัญญัติทุกประการและกฐินัตถาระกิจพิธีการตามพระพุทธบัญญัตินี้ยังคงอยู่มาถึงปัจจุบันได้เป็นประเพณีไทยแล้วตลอดกาล สองพันสองร้อย ปี มาแล้วและในการปัจจุบันยังมีพิธีจัดหาทุนเป็นค่าหัตถกรรมบูรณะซ่อมแซมก่อสร้างเพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนาและพระพุทธสถานให้มีคงอยู่ตลอดต่อไป แสงสายทองมาหาแม่ที่เมืองเพชรพริบพลีเมื่อก่อนแต่งงานกับขุนทองสองเมืองเมืองเถือมทองเมื่อขวบยี่สิบแปดมีลูกหกคนคนพี่ชายชื่อทองไทยชายชื่อทองเมืองหญิงชื่อฟ้าสีหญิงชื่อแสงฟ้าหญิงชื่อสายแสงฟ้าชายชื่อไทยแสงฟ้า แสงสายทองมาถึงเมืองเพชรพริบพลีแม่หาธรรมสุนันโทผู้อุปชายะให้บวชชีมีชื่อสุวรรณประภาเมื่อวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนหกปีสามร้อยสิบสอง พระเจ้าเดือนเด่นฟ้านั้นเกิดปีสองร้อยสี่สิบหกปีกุลผู้เป็นแม่ก็คือพระนางสิริงามตัวเทวีสุวรรณภูมิ มีน้องชายเกิดในปีฉลูปีสองร้อยสี่สิบแปด มีน้องหญิงเกิดในปีขานสองร้อยสี่สิบเก้าชื่อว่าแสงสายทองกระเบื้องจานแผ่นนี้อธิบายความได้ว่าณขณะเวลานั้นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้ามีอายุหกสิบหกปี การมาของแสงสายทองนั้นก็เนื่องมาจากพระนางสิริงามตัวเทวีสุวรรณภูมิผู้เป็นแม่นั้นจะออกบวชเป็นชีโดยมีท่านธรรมสุนันโทเป็นอุปัชฌายะ เมื่อบวชแล้วมีชื่อว่าสุวรรณประภา สำหรับลูกหลานของพระเจ้าตะวันอธิราชที่มาเกิดในชาตินี้ก็คงจะให้ความสนใจกับพระนางสิริงามตัวเทวีอยู่มากเป็นพิเศษ เพราะในจารึกกระเบื้องจานในขณะที่พระเจ้าตะวันอธิราชขึ้นครองราชย์นั้นได้กล่าวถึงพระนางสิริงามตัวไว้ว่า ตะวันอธิราชเจ้ากับเมียสิริงามตัวเทวีน้อยผู้สาวชาวละวะชื่นชอบเชื่อศรัทธาสุจริตธรรมเจริญในทางสัมพุทธภูมิผู้หมายเป็นเมียโพธิสัตตะสร้างบารมีสามสิบเจริญกุศลทุกคืนวันบ่ได้เว้นแม้ว่างานใดมิละกุศลศรัทธาพร้อมทางใจคำพูดร่างเลี้ยงดูเพิ่นพ่อแม่ต้องจัดเครื่องกินผ้าห่มนุ่งแล้วทุกประการเสมอมามิเว้นว่างรู้เห็นคุณพ่อแม่เป็นภูมิธรรม จารึกกระเบื้องจานแผ่นนี้บอกให้เราทราบว่าพระเจ้าตะวันอธิราชนั้นมุ่งเจริญในทางสัมมาพุทธภูมิส่วนพระนางสิริงามตัวเทวี หรือแม่ชีสุวรรณประภานั้นตั้งความปรารถนาไว้ขอเกิดเป็นคู่พระโพธิสัตว์ทุกชาติไป ญาณจรโนทองดีเมื่อเห็นตนใกล้ตายแน่ไม่เที่ยง ถึงตนทั่วคนตัวสัตว์เท่ามีเกิดต้องตาย สั่งหาเดือนเด่นฟ้าพร้อมเมียลูกและขุนศึกขุนขอมให้ชุมนุมในวัดสุวรรณภูมิในเดือนเจ็ดแรมหนึ่งค่ำพุทธกาลสามร้อยสิบสามเดือนเด่นฟ้าไทยสวงฟ้าคับประคองยานจรณะเมื่อคราวป่วยแต่ต้นเดือนเจ็ดถึงต้นเดือนแปดยานจรณะดีธรรมปาโมกขสังฆราชตายวัดขึ้นสี่ค่ำเดือนแปด ปีพุทธศาสนากาลสามร้อยสิบสามอายุเก้าสิบแปด เพื่อให้ท่านมองเห็นภาพ การเกิดและการดับของบุคคลสำคัญที่มาเกิดในช่วงเวลานั้น ท่านแรกคือท่านมนขอมพิษณุ ซึ่งก็คือท่านเมตไตรโพธิสัตว์ตามแผ่นจารึกกระเบื้องจานที่ท่านบันทึกไว้เอง ว่าท่านคือท่านเมตไตรโพธิสัตว์ โดยท่านจารึกไว้ในกระเบื้องจานแผ่นนั้นว่าในภายหลังหลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตจะเป็นผู้มาพบและเปิดให้ทราบความจริง ท่านมนขอมพิษณุตายลงในปีสามร้อยหนึ่งส่วนท่านพระยานจรณะทองดี ผู้จะไปเกิดเป็นพุทธอุปถากพระศรีอริยเมตไตรท่านตายลงในปีพุทธกาลสามร้อยสิบสามซึ่งห่างกันอยู่สิบสองปี เดือนเด่นฟ้าสร้างเรือนยอดเผาผียานจรณะสังฆราชาเผาเดือนสามขึ้นสิบสองค่ำปีสามร้อยสิบสี่ดูกเก็บวัดมหาธาตุเท่าฐานปั้นผสมก่อตัวตามจริงให้เห็นเหมือนสองร้อยสิบแปดลูก หลวงปู่อ่ำกล่าวว่าพระญาณจรณะทองดีพระธรรมปาโมกขสังฆราช เมื่อใกล้มรณภาพท่านมีสติดีจึงเรียกประชุมเยี่ยงอย่างพระอุปัชฌายะคือท่านพระโสนะ มีการจารึกไว้ในกระเบื้องจารเช่นเดียวกับเมื่อครั้งก่อนที่ท่านพระโสนะจะนิพพาน หลวงปู่อ่ำกล่าวว่าพบกระเบื้องจารชุดนี้แล้วในขณะที่กำลังจะนำกระเบื้องจารมามอบให้กับหลวงปู่อ่ำ มีผู้อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ล้อมจับและยึดเอาไปหลวงปู่อ่ำพยายามสืบหาแต่ก็ไม่พบเป็นอันว่าต้องสูญสิ้นเรื่องราวไปเพราะพวกสรรพทุนพวกนี้ และแล้วก็ถึงเหตุการณ์สำคัญที่พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าต้องตัดสินใจ เดือนเด่นฟ้าเมื่อเขื่อมสุนาคารตูขอตัวดาวเด่นฟ้าไปครองแทนขุนสวรรค์ชวกะเมืองพุทธภูมิชวกะ นับถือขุนผัวนางสู้มาแห่เขื่อมขอขุนเป็นผัว พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรเมื่อเขื่อมสุนาคารตูมาขอน้องชายให้เป็นผัวแล้วกลับไปครองเมืองชวกะ ติดตามรับชมได้ในตอนต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับท่านที่กดมอบ Super Thanks ให้เป็นกำลังใจในการทำงาน ขอขอบคุณสำหรับผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ